ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็นี่นะครับผมจะเล่นเกม Minecraft นี่นะครับไม่ใช่ Minecraft แต่วันนี้ผมจะมาสอนโหลดก่อนนะครับ ก็นะครับ ลิงก์อยู่ในใต้คลิปครับ พอเราเข้าโหลดลิงก์เสร็จใช่ไหมเข้าลิงก์อะไรเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับกดเข้าเว็บไซต์นะครับหรือไม่ต้องโหลดแล้วนะครับกดโหลดลงนั้นเลยนะเดี๋ยวขอตัดไปต้องใส่รหัสกันเลย อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับของ Minecraft ที่ผมจะสอนนะครับ คือกดคำว่าดาวน์โหลดครับ ก็นี่นะครับ กดตัวนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะมา เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา สอนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา สอนลงภาพสวย Minecraft นะครับ เลยพิว เจอกันใหม่นะ